ผมก็มีคำถามนะครับตอนนี้ถามแทนนักลงทุนเขาถามว่า
ครับ
ช่วงเวลาไหน
อืม
ที่เราควรโฟกัส KG Select กับ KKP ที่มันแตกต่างกันความหมายคือ
อ่า
บางหุ้นมันเหมือนกันถูกไหม
ถูกถูก
บางตัวคือแบบว่า pure ไปเลยไหมอย่าง KKP Tech หรือว่าบางช่วงเวลาเป็น
ครับ
KG Select สมมติว่าเอาภาพใหญ่ลงมาก่อน
อืม ครับ
ช่วงเวลาไหนต้องเป็น G Select ช่วงเวลาไหนเป็น Tech ครับ
คือผมจะบอกอย่างนี้ว่าเวลาเป็นตัว core port เนี่ยอยากจะให้มองว่าเป็นเหมือนกับสิ่งที่คุณต้องทำทุกเดือน
อืม
แต่ไอ้
อืม
KKP Tech เนี่ยให้คิดว่าเวลาที่ตลาดเนี่ยมี2อย่าง คือถ้าเรามองเล่นเก็งงบ
อืม
Q3 เนี่ยแปลว่าในภายในเดือนกันยายนก่อนต้น
ครับ อ๋อเป็น trading เลย
มันต้องมีละมันต้องมีในพอร์ตแล้ว
อ่า
แต่ถ้าไม่มีเลยเนี่ยมันก็จะกลายเป็นว่าอ๋อเดี๋ยวไปซื้อเอาตอนที่มันไล่ขึ้นไป
อืม
มันก็จะมีปัญหาอีกเพราะว่างบออกหมดอะผมบอกได้เลยว่า
อืม
บางส่วนเวลามีคนมาถามผมผมจะบอกให้ trim
อืม โอเค
เพราะฉะนั้นในแง่ของ tech ตอนนี้แต่ต้องโน้ตนิดนึงเนื่องจากกองใน unhedged ช่วงที่ผ่านมาขึ้นนะตั้งแต่recommend ไปขึ้นแต่ว่า
มีค่าเงิน
มันโดนค่าเงิน
อืม
นะอันนี้ก็ต้องมานั่งลุ้นให้ตัวดอลลาร์นะมันพลิกกลับขาไป
ครับผม